และทั้งหมดก็เป็นแผ่นดินไหวใหญ่ๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ ดร.สมิธนั้นบอกนะครับว่าสถาบันต่างๆจากหลายประเทศ คาดการณ์ว่าจุดจบของโลก ใกล้เข้ามามากขึ้นทุกที จริงจังขนาดนั้นหรืออย่างไรต้องคุยกับดร.สมิธธรรมสโรจน์นะครับสดเข้ามาในขณะนี้ครับสวัสดีครับดร.สมิธฮะ
สวัสดีครับคุณวรยุทธ์ครับ
ครับไอ้เรื่องจุดจบของโลกใกล้จะมาถึงที่คุณสมิธไปพูดเดี๋ยวพูดให้ตกใจเกินไปไหมฮะ
ไม่ข้อข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยได้มาจากต่างประเทศนะฮะ
ครับ
ทางองค์การนาซาเนี่ยซึ่งมีการถ่ายทอดผ่านดร.ก้องภพอยู่เย็นนะฮะ ท่านได้มาท่านได้มาเลคเชอร์เรื่องนี้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ครับ ครับ
เมื่อสักเดือนที่แล้วท่านก็บอกว่าทางองค์การนาซาเนี่ย
ครับ
ได้ปล่อยจรวดออกไปวัด
อืม
<coughs> รังสีของดวงอาทิตย์
ครับ
นะฮะดวงอาทิตย์ที่อยู่ใน ในอยู่นอกโลกเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าทุกครั้งที่
ครับ
มีเกิดการจุด black black spot หรือ black hole
ฮะ
ที่เกิดที่ผิวของดวงอาทิตย์เนี่ยดวงอาทิตย์จะส่งรังสี
ฮะ
ก็เรียกรังสีซึ่งมีกำลังแรงมาก
ครับ
เข้ามาสู่ออกมาสู่บรรยากาศแล้วมาผลมีผลกระทบต่อผิวโลกด้วยเพราะว่าโลกเปลือกโลกเราเนี่ยเหมือนกับ
ครับ
แผ่น แผ่น <coughs> เปลือกโลกที่ลอยอยู่บน <coughs> ของเหลวนะครับ
ครับ
<coughs> เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อ มีการส่งรังสีหรือ
ครับ
ออกมาจากดวงอาทิตย์จากไอ้แบล็คโฮลเนี่ยจุดจุดดำที่ดวงอาทิตย์เนี่ยมาสู่ผิวโลกพร้อมๆกันกับดวงอาทิตย์ซึ่งอยู่ในสุริยะจักรวาลใกล้เคียงเนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืม
ซึ่งทางองค์การนาซาค้นพบแล้วว่ามีดวงอาทิตย์
อืม
เหมือนกับดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยอยู่ในลักษณะที่ทางช้างเผือกที่อยู่ใกล้เคียงเราถึงอีกยี่สิบดวงเนี่ยนะ
ครับ
มันออกมาพร้อมๆกันแล้วมีผลกระทบต่อผิวโลกในเวลาใกล้เคียงกันเนี่ย
อืม ฮะ
ก็จะทำให้ผิวโลกเกิด เกิดการสั่นสะเทือนรุนแรง
อืม
นะเหมือนกันในหนังเลยฮะสองสอง
สองพันสิบสองเนี่ยนะฮะ
สอง สองพันสิบสองเนี่ยเหมือนกันในหนังเลยจะมีการดันเปลือกโลกให้มีการขยับเขยื้อน
อืม
หลุดขึ้นมาข้างบนดันลงไปข้างล่าง
ครับ
ก็จะเป็นจุดจบของโลกนะนี่ก็เป็นเป็นการวิเคราะห์ขององค์การนาซาซึ่งเขายังปิดอยู่นะ
ฮะ
จะได้มีการเปิดเผยมาจากดร.ก้องภพอยู่เย็นเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแค่ความเชื่อของเผ่ามายันใช่ไหมฮะ
เอามา ไม่ใช่มันก็ไปตรงกันพอดีครับ
ฮะ
มันไปตรงกันพอดีแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์
อืม
ซึ่งมีการปล่อยดาวเทียมออกไปแล้วก็ออกไป <coughs> ออกไปนอกนอกโลกนะฮะในในบริเวณทางช้างเผือกที่อยู่รอบๆโลกเนี่ย
ครับ อืม
ปรากฏเราค้นพบดวงอาทิตย์แล้วระบบสุริยะที่เหมือนของโลกเราเนี่ยอยู่อีกสิบอีกอีกอีกยี่สิบระบบ
อ่าอีกอีกยี่สิบกว่าระบบสุริยะถ้าถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับพระอาทิตย์อ่าของเราเนี่ยเป็นหนึ่งระบบสุริยะมีมีอ่า
คือมีดวงอาทิตย์อีกยี่สิบดวง
ดาวเคราะห์เป็นวงโคจรถูกไหมฮะ
ครับครับ
รอบๆยังมีอีกที่เราไปพบอีกยี่สิบชุดเอาตีว่าอย่างนั้นเนี่ย
อ่าอ่ามีมีดวงอาทิตย์ยี่สิบชุดมีดาวเคราะห์อีกยี่สิบชุด
ครับ
ครับ
ฮะแล้วมันมันมันมีผลยังไงฮะถ้าอธิบายเนี่ย
ทีนี้ดวงอาทิตย์เนี่ย ก็ผิวของดวงอาทิตย์เนี่ยเมื่อมีการระเบิดของที่ผิวของดวงอาทิตย์แต่ละดวงเนี่ย
ครับ
มันจะส่งรังสีออกมาฮะ
อืม
เป็นก็เรียกรังสีลมสุริยะซึ่งภาษาไทยเราเรียกลมสุริยะเนี่ยนะ
ครับ
ทุกครั้งที่มันดวงอาทิตย์มีจุดดับบนผิวผิวดวงอาทิตย์เนี่ย
อืม
รังสีนี้มันจะมากระทบกับผิวโลก
ครับ
บางครั้งมันจะทำให้ระบบการสื่อสารเนี่ยหายไปเลย
อืม
แต่ถ้าเผื่อความรุนแรงบางครั้งนี่มันมากกว่านั้นเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้ผิวโลกมีการเคลื่อนตัวนี่นี่เป็นทฤษฎีทางทางวิทยาศาสตร์นะครับ
อืม ฮะ
ทีนี้ไม่ไม่ใช่เฉพาะดวงอาทิตย์ของเราอย่างเดียว
ครับ
มันมีดวงอาทิตย์ที่อยู่ในระบบสุริยะที่อยู่ในทางช้างเผือกซึ่งอยู่ห่างจากโลกไปไกลมากนะ
ครับ อืม
ไกลหลาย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 ล้านไมล์เนี่ยนะครับ
ครับ
มันส่งมาพร้อมๆกันหรือมันกำลังเดินทางจะมาถึงโลกพร้อมๆกันเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้เปลือกโลกเนี่ยมีการขยับเขยื้อนอย่างรุนแรงเลย
ฮะ
นอกจากพลังงานที่เราอยู่ใต้โลกแล้ว
ครับ
ที่ปลดปล่อยปลดปล่อยออกมาอย่างที่เกิดแผ่นดินไหว
อืม
ในในขั้วโลกเหนือ
ครับ
นะที่ไอร์แลนด์เนี่ย
อืม
นั่นเป็นพลังงานภายในโลก
ครับ
ก็ทำให้เปลือกโลกมีการเคลื่อนตัวนะครับแต่พลังงานที่ออกมาอยู่นอกโลกเนี่ยมันเคลื่อนตัวเข้ามาเนี่ยรุนแรงมากกว่า
ฮะ ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็น
อืม
ถ้ามันเกิดอย่างนั้นจริงๆแล้วมาพร้อมๆกับจุดดับที่เกิดจากผิวดวงอาทิตย์ของสุริยะจักรวาลอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆโลกเราเนี่ย
อืม ฮะ
มันจะทำให้โลกเราเกิด เกิดวินาศเลยเกิดภัยพิบัติอย่างรุนแรงเลย
คุณคุณสมิธบอกว่าอันนี้เป็นเป็นโมเดลทางวิทยาศาสตร์ซึ่งมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ไปพบแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการถูกไหมฮะ
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเพราะองค์การนาซาเขาถือเป็นความลับเขาไม่เปิดเผยออกมา
แต่ว่า อืม
แต่ท่านดรก้องภพอยู่เย็นเนี่ยไปทำงานอยู่ที่นั่นตั้งหกหกปีแล้วแล้วก็ไปเรียนเรียนจบที่มหาวิทยาลัยที่อเมริกาท่านก็ได้โอกาสไปทำงานที่นี่แล้วก็ท่านก็เลยเอาความรู้เนี่ยมา
ฮะ อืม
มาวิเคราะห์ให้ดูว่าโอกาสที่ ที่จะเกิดลักษณะเช่นนั้นมีมาก
ครับ
แล้วก็หนังที่ออกมาที่ฉายเราดู สองพันสิบสอง เนี่ย
ฮะ
ก็ใช้หลักฐานอันนี้มาสร้างเป็นหนัง
คือของของ สองพันสิบสอง ในหนังเนี่ยส่วนหนึ่งคือเป็นความเชื่อของเผ่ามายันในอดีตแต่อีกส่วนหนึ่งคือวิทยาศาสตร์ว่าดวงอาทิตย์มีกรณีที่ดาวเคราะห์มาเรียงกันถูกไหมฮะ
ครับครับ ครับครับอันนั้น
แล้วการส่งพลังงานจากดวงอาทิตย์เข้ามาทำให้โลกภายในเนี่ยมันถูกมันเหมือนกับเดือดอยู่ข้างใน
ครับ ครับ
แล้วก็แล้วก็ก่อให้เกิดการขยับเขยื้อนของแผ่นดินทั่วโลก
ครับใช่ฮะ
คือเปลือกโลกที่หุ้มดวงอาของเหลวที่อยู่ภายในโลกเนี่ย
อ่า
เปลี่ยนแปลงหมดเลย
ใช่ครับอันนี้ก็เป็น
เพราะฉะนั้น มันมันก็ทำให้แผ่นดินไหวกันทั้งโลกเลยแล้วก็แผ่นดินไหวไม่ใช่ธรรมดาคือเป็นระดับเก้าริกเตอร์สิบริกเตอร์ทั่วโลกเลย
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ครับใช่ รุนแรง อ่ารุนรุนแรงมากครับอันเนี้ย
อันนี้คือทฤษฎีในหนัง สองพันสิบสอง ถูกไหมฮะ
ครับครับใช่ครับ
ทฤษฎีที่นาซาที่ดร.ก้องภพผ่านมาให้อาจารย์สมิธฟังเนี่ยมันคล้ายกันไหมขนาดเออคือผลในแง่ผล
คล้ายกันนะคล้ายคล้ายกันครับ
อืม
คล้ายกันแล้วท่านบอกว่ามันมันไม่ใช่ดวงอาทิตย์ของเราดวงเดียวที่ที่ส่งพลังงานลมสุริยะนี้ออกมา
คือมันจะหนักกว่าในหนังเพราะมันมีระบบอีกหลายสุริยะ
มี นะมันมีดวงอาทิตย์ที่อื่นที่เขาค้นพบอยู่แล้วในขณะนี้อีกยี่สิบดวงเนี่ย
ครับ
ที่อยู่นอกโลกแต่ไกลมากนะฮะ
อืม
แต่พลังงานนี่มันสามารถจะเดินทางมาถึงถึงเราได้ด้วยความเร็วของแสงเนี่ยแสนแปดหมื่นหกพันไมล์ต่อวินาทีเนี่ย
ฮะ ครับ ฮะ ทีนี้คุณอาจารย์สมิธอธิบายคือมองในมุมนี้ได้ไหมฮะว่ามันจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าว่าโลกเราตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ เกิดแผ่นดินไหวใหญ่ๆขึ้นหลายครั้ง
ครับ
แล้วทางนาซาอย่างที่ดรสมิธบอกก็คือว่าเขาไปพบจุดแบ็คของดวงจุดจุดดับของดวงอาทิตย์เป็นจุดๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีการส่งพลังงานออกมาเป็นระยะต่อเนื่อง
ครับใช่ฮะ
มันเกี่ยวไหมฮะกับแผ่นดินไหวหลายจุดที่เกิดขึ้น
เกี่ยวฮะเกี่ยวก็เนี่ยเป็นทฤษฎีของเขานะฮะเป็นทฤษฎีของเขา
อืม
เป็นทฤษฎีเขาถ้าจากดวงอาทิตย์ดวงเดียวของเราเนี่ยเราก็จะแย่อยู่แล้ว
ครับ
แต่นี้ถ้าเกิดมันมาอีกสองสามดวงที่อยู่รอบๆไกลออกไปเนี่ยนะฮะ
อืม
มันก็จะมีเพิ่มพลังเขาเรียกลมสุริยะเนี่ยมหาศาลเลย
อืม
มันจะไม่มาทำให้ระบบสื่อสารของเรา เสียหายอย่างเดียวมันจะทำให้มีผลกระทบต่อเปลือกโลกซึ่ง มีอยู่รอบๆเราเนี่ยอยู่บนบนของเหลวในในโลกเราอีกยี่สิบแผ่นเนี่ยมีการเคลื่อนตัวอย่างรุนแรง
ครับ ฮะ
อันนี้ก็เป็นเป็นทฤษฎีที่น่าน่าฟังได้นะครับ
อืม
ถ้าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะก็ก็
อืม
ก็เป็นน่าเป็นห่วง
ฮะอย่างแผ่นดินไหวที่ใหญ่ๆเนี่ยนะฮะปีที่แล้วก็หลายจุดถูกไหมฮะ
ครับ
ต้นปีมาก็ มีเฮติ ชิลี นะฮะฟิลิปปินส์
ครับ ครับ
เม็กซิโก
ครับ
อินโดนีเซียคือหัวเกาะสุมาตราใกล้ๆกับจุดเดิมเนี่ยก็เกิดขึ้นทางจีนทางอะไรเนี่ย
ครับ ครับ จีนก็เกิดทั้งสองครั้งต้นปีที่แล้วก็มาถึงเมื่อไม่กี่วันนี้ก็เกิด
อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นสาเหตุอันหนึ่งซึ่ง ทางวิทยาศาสตร์เราเนี่ยสามารถพิสูจน์ได้ว่า มันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะ
อืม
มีส่วนเกี่ยวข้อง
ฮะถ้าถ้าเป็นอย่างนี้จริงก็แปลว่า ใต้พื้นผิวเปลือกโลกที่เรานั่งอยู่ตอนนี้เนี่ยมันกำลังระอุ
ครับมันทั้งมีมีทั้งพลังงานที่เกิดจากใจกลางของโลก
ฮะ
ซึ่งมันมีความร้อนยังอยู่เนี่ยนะลึกลงไป
ครับ
สองพันเก้าร้อย กิโลเมตรเนี่ยมีพลังงานมหาศาลที่อยู่ใจกลางของโลกเนี่ย
อืม ครับ
กำลังปลดปล่อยออกมาสู่ผิวโลก
อืม
จากการเกิดระเบิดของภูเขาไฟอะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วนี่ยังมีพลังงานนอกโลกนี่มีผลมากระทบมาบีบอีกข้างหนึ่งเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าดูในหนังจริงๆเนี่ยนะฮะมันจะมี <laughs> ไม่ใช่ว่ามีการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก จมลงไปอย่างเดียวมีการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกผุดขึ้นมาข้างบนด้วย
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็น
ฮะ
เป็นทฤษฎีของ
คือมันอาจจะอธิบายเหมือนในหนังมากเกินไปไหมฮะคุณสมิธฮะ
ใช่ครับใช่
คือลักษณะก็คืออย่างที่ว่าไปแล้วแล้วถึงเวลาเนี่ยถ้าเป็นในหนังเนี่ยสองพันสิบสองเนี่ย
ครับ
ภายในหนึ่งปีเนี่ยมันจะเกิดแผ่นดินไหวขึ้นทุกทุกขั้วโลกเลยเนี่ยนะฮะ
ที่ขึ้น
แล้วก็ที่โน่นก็พังที่นี่ก็พังแล้วก็แผ่นดินแบบแยกยุบไม่ใช่แค่ตึกรามบ้านช่องพังแผ่นดินแยกสลาย
ครับ
กลายเป็นเปลวไฟขึ้นมาเกือบจะทั้งโลกเนี่ย
ครับ มีทั้งสึนามิมีทั้งน้ำท่วมมีทั้งแผ่นดินถล่ม ครับ
เออ
เต็มไปหมดเลย
มันเป็นไปได้จริงๆเหรอฮะ
ก็